การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่กลางป่าลึกชาวบ้านเชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้มีพลังวิเศษสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บใครได้ดื่มหรือได้อาบจะนำพาความโชคดีมาให้ ทุกๆปีในวันเพ็ญเดือนสิบสองชาวบ้านจะจัดพิธีบวงสรวงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอบคุณที่บ่อน้ำได้มอบความสุขและความสงบสุขให้แก่หมู่บ้านพวกเขาจะนำดอกไม้ธูปเทียนและผลไม้มาถวายพร้อมกับร่ายรำและขับร้องบทเพลงที่สืบทอดกันมาแต่โบราณมีชายแก่คนหนึ่งชื่อว่าตาสมพรเขาเป็นคนแก่ที่เชื่อมั่นในเรื่องเล่าขานเหล่านี้อย่างสุดหัวใจ ทุกครั้งที่เขาเข้าไปในป่าเขาจะแวะไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อดื่มน้ำและขอพรจากบ่อน้ำวันหนึ่งเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ชาวบ้านล้มป่วยกันเป็นจำนวนมาก แม้แต่หมอผีประจำหมู่บ้านก็ไม่สามารถรักษาพวกเขาได้ ชาวบ้านต่างสิ้นหวังและหมดกำลังใจพวกเขาเริ่มสงสัยในความศักดิ์สิทธิ์ของบ่อน้ำและคิดว่าบ่อน้ำได้สูญเสียพลังวิเศษไปแล้วแต่ตาสมพรไม่ยอมแพ้เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าลึกเพื่อขอความช่วยเหลือจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาเดินลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งพบกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคงใสสะอาดและเย็นชื่นใจ ตาสมพรคุกเข่าลงข้างบ่อน้ำและกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่บ่อน้ำแห่งนี้ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยหมู่บ้านของเรากำลังทุกข์ทรมานจากโรคระบาดพวกเราต้องการความช่วยเหลือจากท่านทันใดนั้นเองก็เกิดแสงสว่างวาบขึ้นจากบ่อน้ำและมีเสียงทุ้มต่ำดังมาจากบ่อน้ำความเชื่อมั่นของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกซาบซึ้งจงตักน้ำจากบ่อแห่งนี้ไปให้ชาวบ้านดื่มพวกเขาจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บตาสมพรรีบตักน้ำจากบ่อน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่และรีบกลับไปที่หมู่บ้านเขานำน้ำไปให้ชาวบ้านดื่มและแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นชาวบ้านที่ล้มป่วยค่อยๆฟื้นตัวและหายจากโรคระบาดพวกเขาต่างโห่ร้องด้วยความดีใจและขอบคุณตาสมพรที่นำความหวังและความสุขกลับมาให้พวกเขาตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านก็ยิ่งเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของบ่อน้ำและเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกเล่าขานสืบต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น